จุดหมายปลายทางต่อไปของเราก็คือโรงงานของมิสเตอร์โจออนเยดูหนุ่มชาวไนจีเรียผู้เคยมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยคุณโจใช้ความพยายามและความอดทนสร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบความสำเร็จนะครับจากที่เคยมีอาชีพเป็นพ่อค้าอยู่ที่ประตูน้ำในวันนี้คุณโจเป็นหุ้นส่วนใหญ่ในโรงงานผลิตกระเป๋าและรองเท้าณนครเลกอสประเทศไนจีเรียครับ การร่วมทุนเปิดบริษัทหรือโรงงานในประเทศในจีเรียนี้จะมีลักษณะการวางกฎหมายที่คล้ายคลึงกับในเมืองไทยของเรานะครับโดยเจ้าของประเทศจะต้องถือหุ้นร้อยละ51ที่เหลืออีกร้อยละ49ก็จะเป็นส่วนของชาวต่างชาติโรงงานของคุณโจก็เช่นเดียวกันนะครับคุณโจร่วมลงทุนกับชาวจีนเพื่อเปิดโรงงานแห่งนี้ขึ้นมาพนักงานในโรงงานส่วนใหญ่จะเป็นชาวในจีเรียรจากหลากหลายชนเผ่าแต่ในขณะเดียวกัน เราก็จะเห็นพนักงานโรงงานชาวจีนที่เดินทางรอนแรมเข้ามาทำงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรอันนำเข้ามาจากประเทศจีนของตนเองนั่นเองครับท่านผู้ชมครับโรงงานแห่งนี้นั้นเจ้าของเคยซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าทุกประเภทมาจากประเทศไทยแต่ต่อหลังเนี่ยรัฐบาลไนจีเรียก็สั่งแบน ห้ามนาสินค้าของประเทศไทยเหล่านั้นนะเข้าไปประเทศไนจีเรียแล้วก็ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศไทยนะครับได้เข้ามาเจรจากับรัฐบาลไน,นจีเรียเมื่อถูกห้ามนําเข้าเนี่ยนะครับบรรดาคนไนจีเรียที่เคยมีรายได้จากการซื้อของจากประเทศไทยมาขายให้กับประเทศนี้เป็นมูลค่าหลายพันล้านบาทนี่นะครับก็ไม่มีที่ทํางานคือไม่มีที่ไปนะเขาก็เลยต้องไปหุ้นกับคนจีนนะ ไปดึงคนจีนมาเอาเครื่องจับคนจีนมาแล้วก็ดึงเทคโนโลยีของจีนเข้ามาแล้วก็ลงทุนร่วมกับคนจีนแล้วก็เปิดโรงงานผลิตยอย่างนี้นะครับมีจำนวนมากมายหลายแห่งมากในประเทศไนจีเรียอันนี้เป็นโอกาสที่ประเทศใจของเรานั้นได้เสียไปนะครับแต่ถ้าจะเปรียบเทียบคุณภาพกันนะครับก็คงจะสู้ของที่ผลิตในประเทศไทยของเราไม่ได้นะฮนะคุณภาพก็เป็นแบบเดียวกับของคนจีนนะครับ คือนี่นะครับเป็นหน้าตาของพวกเผาอีโบนะฮะแล้วก็คนนี้เดินทางมาอย่างน,นครลากอสได้หนึ่งปีกับ2เดือนแล้วนะครับ <right> นี่เหมือนกันครับหน้าตาอย่างนี้ก็คือหน้าตาของผ่าพันุอีโบฮะแล้วก็ได้เดินทางมาทำงานในน,นครลากอสแล้วนี่นะครับส,สปีฮะสปี ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าประเทศไทยทเรานี้มีคนแอฟริกาอาศัยอยู่เป็นจํานวนมากทีเดียวนะครับโดยสถานที่ที่เราจะเจอเจอพวกเขาได้บ่อยๆก็คือที่ประตูน้ําและโบเบเพราะชาวแอฟริกาที่เข้ามาในเมืองไทยส่วนใหญ่แล้วจะเข้ามาเพื่อน,นําสินค้าจําพวกเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าไปขายอย่างประเทศของตนเองครับเ t h e t h e เดี๋ยวนี้มีผ้าประเทรดคนไทยขายดีเดี๋ยวนีขายดีมากที่แอฟริกาที่เซเนกัลเลยทุกปีทุกปีมีเดบใหม่ใช่ไหมเพียนเพียนเดบบปีนี้มีปานีดีปีหน้า maybe maybe เพียนก็ได้คนแอฟริกาชอบซีซีสวนสดใส ใช่ทำแบบสีเขียวสีสีเหลืองเดี๋ยวนี้แบบค o t hot hot แบบปาด์ตี้เพราะฉันเดี๋ยวนี้ order ปาร์ตี้สีฟ้าสีเขียวสีเหลือง mm. แบบแบบแฟชั่นนะคะ